วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ Sakura นะครับ ก็เดินทางมาที่ ถึงเลเวล 90 แล้วเนาะ เดินทางมาปลด cap ถึงเลเวล 90 แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ซึ่งเลเวลตันอยู่ที่ 93 นะครับผม แล้วก็ วันที่ 19 เดือน 8 นะครับ ก็จะปลดเป็นเลเวลน่าจะ 97 เนาะก็จะใกล้ถึงเลเวล 100 กันแล้วนะครับผม ตอนนี้ เราก็จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นเซิร์ฟใหม่หรือว่าเป็นมือใหม่ๆเลยนะครับ ที่ยัง ไม่รู้เนาะว่าเลเวล 100 เนี่ยว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างเนาะ หรือบางคนก็อาจจะรู้แล้วเพราะว่าเป็นคนที่เคยเล่นเซิร์ฟเก่าๆมาแล้วกลับมาเล่นเซิร์ฟใหม่อย่างผมเนาะอย่างผมก็เล่นเซิร์ฟเก่าๆมาแล้วเนาะก็ กลับมาเล่นอีกครั้งนึงเนาะมาปั้นตัวที่เซิร์ฟใหม่นะครับแต่ว่าก็มีบางอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะ แต่วันนี้เราก็จะมาทำคลิป แนะนำเนาะสำหรับ ผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ๆ ที่อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าเลเวล 100เนี่ยมันต้องดองอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงนะครับเนาะ สิ่งที่จะเข้ามาในเลเวล 100 ก็คือคลาส 3 นั่นเองนะครับ คลาส 3 ตรงนี้ ตอนนี้อย่างผมเป็น High Priest นะครับ ต่อไปก็เป็นArchbishop นะครับก็เป็นคลาส 3 เนาะ จับ 3 ที่จะเข้ามาในช่วงเลเวล 100 นะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ เปิดเร็วๆตรงนี้ปลุกพลังเลเวล 100 ครั้งที่ 3 นะครับ ที่จะเข้ามาตรงนี้ แล้วสิ่งที่เข้ามาก็คือNexus นะครับตัวเนี้ยตัวเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ช่วยพลังดันพลังได้อีกเยอะเลยนะครับ เข้ามาอีกต่อไปก็คือเป็นตัวเนมูล่านะครับเนมูล่า ครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพิ่มพลังได้อีกเยอะนะครับดันพลังขึ้นอีกเยอะนะครับ ตัวนี้ก็อ๋อ เป็นอาชีพนะครับ อาชีพใหม่เนาะ ตัวนี้ยังไม่เข้าเนาะอันนี้ไม่เข้าช่วงเลเวล 100 นี่ มีตรงนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องดองนะครับก่อนเลเวล 100อย่างเช่นตัว Nexus นี่ตัวคน บางคนน่าจะยังไม่รู้นะว่าต้องดองอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องดองก็คือกล่องนะครับ กล่องจากกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นพวก กิลลีก กิจไทม์นะครับ แล้วก็ตีบอสตาม map อ่ะ เขาเรียกกิจอะไรนะ ผมลืมชื่อไปแล้ว เมื่อก่อนมันชื่อพวก
ว่างๆก็ไปเดินเล่นริมทะเลของเมืองออเดต้าดูนะคะ
กิจอะไรนะจำชื่อไม่ได้ กิจที่มันตีบอสตาม map อะครับ
ประตูฝั่ง
ที่มันจะได้การ์ดมาในประมูลอ่ะนั่นแหละ
จิตใจสงบได้ไม่น้อยเลย
Phantom Phantom ตัวนี้นะครับ ต้องดองด้วย แล้วก็เป็นกิลลีกนะครับ กล่องกิลลีก กล่องกิลลีกกล่องนี้ต้องดองตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เราเล่นเลยอะ ช่วงที่เขาเปิดให้เล่นเลยนะครับ สำหรับคนที่เปิดไปแล้วก็ยังสามารถเก็บได้ทันอยู่นะครับ ว่ากว่าจะเลเวล100นี่ยังเหลือเวลาอีก เป็นเดือนเนาะ เกือบเป็นเดือนเลยยังสามารถเก็บทันอยู่ครับ ถ้าใครที่พลาดเปิดไปแล้วเนาะ ตอนนี้เก็บยังทันอยู่ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปเปิดตอนช่วงเลเวล100เนี่ยพวกกล่องพวกเนี้ย
ว่างๆก็ไปเดินเล่นริมทะเล อัลเบอร์ตาดูนะคะ
มันจะได้เป็นพวก
เสียงคลื่นกระทบฝั่งทำให้จิตใจสงบได้ไม่น้อยเลย
จิ๊กซอ ว์ของตัว Nexus นะครับ ตัวเนี้ย จิ๊กซอว์ของตัวเนี้ย ครับ เนาะ จะได้เป็นพวกตัวจิ๊กซอว์ตัวนี้ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดู สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้เนาะ ปึ๊บ เนี่ยได้เป็นจิ๊กซอว์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ช่วงเลเวล100เนี่ย ของรางวัลมันก็จะเพิ่มมาในกล่องอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนนกนะครับ หรือว่าไตเติ้ลอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลย ครับ ต้องดองไว้เนาะ พวกกล่อง กิลลีกนะครับ แล้วก็ ต่อไปที่เราต้องดองนะครับ ต้องดอง ก็จะเป็นสมุดEXP เนาะ สมุด EXP สัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ผมเลื่อนหาแป๊บนึงอยู่ไหนเลย นี่นะครับที่เราต้องดองไว้เนาะ อย่าเพิ่งไปอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงให้หมดนะครับ เหตุผลที่เราต้องลองไว้ก็คือตัว Nebula Path นะครับ มันจะมีปลดตรง skill เนาะ ต้องอัพเลเวลประมาณ 40 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 40 เนาะ ต้องใช้ไปอัพเลเวล Nebula Path ครับตัวนี้ Nebula ตัวนี้ ให้มันปลด skill ที่เราต้องใช้นะครับแล้วตัวละครของเรามันจะเก่งขึ้นเนาะ ถ้าพูดตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพเยอะเนาะ แต่ว่าควรต้องดองไว้ก็คือสมุด EXP นะครับ ของสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่าเพิ่งกดอัพสัตว์เลี้ยงให้หมดนะครับ อดใจรอ สักนิดนึงเนาะ เอาไปอัพตัวนี้ให้มันสักเลเวล 40 เนาะ ให้มันได้เลเวล 40 ถ้าใครมี งบหน่อยก็ทำเลเวลสูงๆไปได้เลยก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับมาอัพสัตว์เลี้ยงที่หลังก็ได้ครับ แล้วก็อีก ตัวนึง ตัวนี้ ถ้าใครยังกด สมุด EXP สัตว์เลี้ยงไปหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถหาได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เราเข้าตีทุกวันนี่อาเข็มเนาะ ตรงนี้นะครับ ดองตรงนี้ไว้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใครยังตีไม่หมดเนาะเพราะว่าคลาส3เข้ามาเนี่ยมันจะตีแบบ รวดเดียวได้เลยแบบทำได้ง่ายๆเนาะ ตัวเนี้ยมันก็จะได้ สมุด EP สัตว์เลี้ยงแล้วก็พวก title เข้ามาเนาะในช่วงในหน้าตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะได้พวกแพ็คกล่องซื้อกล่องพวกนี้ด้วยนะครับ เก็บไว้ทำหลังๆก็ได้นะครับผมก็เก็บไว้อยู่นะ เพื่อที่ว่าจะ ดองเอาสมุด EP นี่แหละผมก็เลยเก็บไว้เนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับผู้เล่นที่อยู่เซิร์ฟซากุระเหมือนผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ